เริ่มอัดแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้น่าจะพอเห็นชัดอยู่ ตอนนี้สิ่งที่อัดก็คือมันจะอัดหน้าจอของโน้ตบุ๊กเนาะ แต่ว่าสิ่งที่หนูเห็นเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอของ iPad นะคะ ถ้าหลุดก็คือหลุด อันนี้ครูจะยกตัวอย่างตัวอย่างเดิมเนาะ จะเป็นตัวอย่างข้อที่เท่าไหร่คะ สองขีดสอง จำได้ไหมย้อนกลับไป ย้อนกลับไปข้อสองขีดสอง เราทำกันมากี่ข้อละ สองสาม
ทำสอง
เราทำสอง อ๋อ เราทำสองสี่กับสอง
สอง เราทำสองสี่กับสองหก
สองสี่กับสองหกเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยคือทะเบียนรับทะเบียนจ่าย แล้วก็บัญชีแยกประเภทถูกไหมคะ สิ่งที่ค้างอยู่ก็คือบัตรสินค้าแล้วก็รายงานสินค้าคงเหลือ ถูกไหม หนูดูหนูดูหัวข้อก่อนนะ อ่ะ ทีนี้ครูจะย้อนกลับไปที่ตัวอย่างนะคะ ที่ไม่ไม่ใช่ตัวอย่างที่ข้อสองขีดสอง สองขีดสองที่เป็นบริษัทจงดี
ค่ะ
สองขีดสองเป็นบริษัทจงดีครูทำไว้ถึงแค่นี้ค่ะ หนูก็ทำไว้เหมือนครูได้ได้บันทึกไว้ไหม ตัวอย่างอะค่ะ หน้าตัวอย่าง อ่ะ หนูดูยอดที่มันเป็นอ่า ที่เป็นยอดนี้ แปดหลอแปดแสนสามหมื่นห้าพัน เจอไหม ย้อนกลับไปที่ตรงนี้
หนูเอาหนังสือ โอเค
อ่ะอ่ะจดไว้ไหน เจอไหมลูก
แล้วผมว่าหนุ่ม
เพราะหนูไม่ได้ทำ เพราะหนูไม่ได้ทำ เพราะว่าครูเป็นคนสอน และหนูไม่ได้จดตามใช่ไหม
อ๋อ
อ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
งั้นไม่เป็นไรนะคะ งั้นหนูดูตามนะคะ งั้นหนูดูตาม ครูจะบอกวิธีการจัดทำเฉยๆว่า ในสิ่ง ในการบันทึกเนาะ บันทึกรายการหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นสต็อกสินค้าเนาะ เราเป็นคนนับสต็อกนะคะ สิ่งที่เราจะต้องจัดทำก็คือทะเบียนรับสินค้าเนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ ทะเบียนรับสินค้า สองคือทะเบียนจ่ายสินค้า อันนี้หนูได้แล้วใช่ไหมคะ เรียนไปแล้ว ทะเบียนรับทะเบียนจ่าย แล้วก็จะมีบัตรบัตรบัญชีแยกประเภทสินค้าถูกไหมที่เรียนไปแล้วนะคะ บัญชีแยกประเภทสินค้า สินค้ามีกี่ตัวก็ทำไปทีละตัวนะคะ มันในตัวอย่างนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวด้วยกันเนาะ สิ่งต่อไปที่หนูจะต้องทำก็คือบัตรสินค้า นะคะ ซึ่งบัตรสินค้ารายละเอียดสินค้าเนี่ยจะมีเฉพาะจำนวน จะมีเฉพาะจำนวนที่มันจะบันทึกอยู่ในนี้ นะคะ อ่ะ หนูเปิด ข้อสองขีดสองไปด้วยนะคะ ร้านจงดีมีรายการสินค้าคงเหลือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาดังนี้เนาะ สินค้าตัวแรกก็คือ
เครื่องคอมพิวเตอร์
เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ หนูก็เขียนไปเลยเครื่องคอมพิวเตอร์
บัญชี
อะไรนะลูก เครื่องคอมพิวเตอร์ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะครูสามารถออนไลน์แล้ว on air ไปพร้อมกันได้เราก็จะเรียนสิ่งที่มันดีตรงไหนสำหรับเราเวลาที่เราเข้ามาเรียน onsite เนาะเวลาเราไม่เข้าใจเราก็สามารถถามครูได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็แม่ฮ้องไปล้างถ้วยเดี๋ยวก็แม่ฮ้องกินข้าวแย่กับข้าวสปะเนาะ <coughs> ไม่เป็นไรนะคะส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะหน่วยนับรุ่นอะไรพวกเนี้ย ก็ใส่ไปตามรายละเอียดของสินค้าที่มีอยู่นะคะแต่อันนี้คือเขาไม่ให้อะไรมาเนาะเขามีแต่หน่วยนับมาใช่ไหมหน่วยนับก็ไม่มีให้ว่ะ อ่าหน่วยนับก็ไม่มีให้รายละเอียดไม่มีนะคะ อ่าวันที่เนาะหนูก็กรอกไปเลยนะคะวันที่คือวันที่ในยอดยกมาถูกไหม วันที่แรกคือวันที่ในยอดยกมา อ่าสามสิบสามสิบเอ็ดธันวาเป็น หนึ่งมกราปี เอ็กซ์ สอง อ่าหนึ่งมกราปี เอ็กซ์ สอง สองห้า เอ็กซ์ สอง นะคะ เป็นมกราวันที่หนึ่งเนาะเป็นยอดยกมานะคะ ยอดยกมาเลขที่เอกสารไม่มีให้ใส่ตัวเช็คถูกลงไปนะคะไม่มีรับไม่มีจ่ายมีแต่ยอดคงเหลือเนาะมียอดคงเหลือเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนสี่หน่วยนะคะ จำนวนสี่หน่วยอันนี้เราจะใส่เป็น อ่าไม่มีใส่จำนวนบาทไม่มีใส่เป็นตัวเงินนะคะบันทึกเป็นบาทข้างหลังเห็นไหมอ่ะ เห็นทีวีไหมอ่ะ เห็นอยู่เนาะ เป็นนี้ให้เอามาขึ้นจอเนาะ อ่ะต่อไปนะคะหนูดูคอมพิวเตอร์นะคะเครื่องคอมพิวเตอร์มีการรับเข้ามาอีกทีหรือว่าขายออกไปวันไหนคะ วันที่หนึ่งเหมือนกันวันที่หนึ่งเป็นการ ขายนะคะถ้าเป็นการขายเราจะเขียนคำว่า เบิกนะคะใบเบิกจะใช้กับตอน บัตรแยก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรนะบัตรสินค้าใช้ว่าเบิกเฉยๆเบิกหรือจำหน่ายออกไปนะคะ เบิกออกไปเท่าไหร่เลขที่เอกสารอะไร
สาม
อ่ะอันนี้เป็นใบเบิก ใบเบิกที่เท่าไหร่ลูก ยี่สิบ ใบเบิกที่สองศูนย์เนาะ
ยี่สิบค่ะ
จ่ายใช่ไหมคะจ่ายออกไปเท่าไหร่
สาม
สามเครื่องดังนั้นเหลือ หนึ่งเครื่องง่ายไหม บัตรแยกสินค้าเรานับเป็นหน่วยเนาะอันต่อไปมีการมีเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์วันไหนอีก
มีวันที่สิบสอง
วันที่สิบสองนะคะ
ซื้อค่ะ
เป็นการซื้อซื้อเป็นการรับเข้าเนาะหนูก็เขียนรับนะคะเป็น ใบรับ
ไปรับ
สามสิบสองอ่ะ ใบรับรับเข้ามาเท่าไหร่
ห้า
ห้าดังนั้นคงเหลือเท่าไหร่คะ ดังนั้นคงเหลือหกอ่ะง่ายไหม ง่ายเนาะอ่ะโอเคนะคะอันนี้อันนี้เป็นลักษณะของการเขียนประมาณนี้เอาเราทำเครื่องคอมพิวเตอร์ให้ให้จบแล้วกันเนาะ มีวันที่ไหนอีก
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเป็นการขายขายเป็นการเบิกถูกไหมคะ เป็นใบเบิกเนาะใบเบิกที่เท่าไหร่ ยี่สิบสามอ่ะ จ่ายไปเท่าไหร่คะ
จ่ายไปสี่
สี่เครื่องดังนั้นเหลืออยู่
สอง
สองเครื่องนะคะมีอะไรอีก
มีวันที่
ยี่สิบเจ็ดเป็นการซื้อเนาะเป็นการรับเข้านะคะเป็นใบรับ
สามสี่
สามสิบสี่อ่ะรับเข้ามาเท่าไหร่
สาม
สามเครื่องดังนั้นคงเหลือกี่เครื่องคะ ห้าเครื่อง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออเอาเอาตรงนี้บวกกับตรงนี้นะคะ <coughs> หมดหรือยังเครื่องถ่ายเอกสาร
อย่างอ๋อเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์
เออเครื่องคอมพิวเตอร์ หมดแล้วเนาะ
เครื่องคอมพิวเตอร์
หมดแล้วก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะก็จะเป็นแล้วเราก็จะไปทำตัวบัตรสินค้าตัวต่อไป เนาะตัวบัตรสินค้าเนี่ยมันง่ายไม่ห่วงนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลนะคะข้อมูลทุกอย่างจะต้องตรงกันอันนี้เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะคงเหลืออยู่ห้าเครื่องนะคะเราก็มาดูรายละเอียด มันจะมีรายละเอียดที่มันเป็นยอดตรงกันอยู่อะค่ะ นี่เห็นไหมยอดคงเหลือเหลืออยู่ห้าเครื่อง เนาะจำนวนเงินตรงนี้นะคะเดี๋ยวมันจะไปปรากฏอยู่ในรายงานสินค้าว่ามันเหลือทั้งหมดเท่าไหร่ เนาะ แล้วในรายงานสินค้านะคะจะปรากฏยอดคงเหลือของรายการพวกนี้ด้วย ทุกอย่างจะต้องตรงกันหมดเลยนะคะเราหมดไปกี่คาบแล้วเนี่ย
ค่ะ
หมดไปหนึ่งคาบกับการต่อคอมพิวเตอร์นะคะ <coughs> อ่ะโอเค แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะต่อไปอัน อันนี้ต่อไปครูครูไม่พูดถึงแล้วนะบัตรบัตรสินค้าตัวต่อไปหนูทำเองได้เนาะต่อไปนะคะจะเป็น รายงานสินค้าคงเหลือนะคะรายงานสินค้าคงเหลือ อันนี้เราก็กรอกข้อมูลตามปกตินะคะอันนี้เป็นของร้านอะไรเอ่ย
จงดี
ฮะจงใจหรือจงดี
จงดี
อ่าร้านจงดีนะวันที่
สามสิบ อ๋อไม่ใช่
สามสิบเอ็ดธันวา สองห้า x สอง เราทำของปี x สองนะเพราะว่าข้อมูลมันเป็นของปี x หนึ่งเนาะปลายปี x หนึ่งจะมาเป็นปีของปี x สองนะคะ
สินค้าคงเหลือวันที่สามเอ็ดมกราค่ะ
สินค้า ตัวแรก ก็สามสิบเอ็ดปีเอ็กซ์
สินค้าคงเหลือ
สองไงรายงานสินค้าคงเหลือปี เอ็กซ์สอง
สามสิบเอ็ดมกรา
อ๋อโอเคสามสิบเอ็ดมกราเดือนมกราเออถามครูเรื่อง iPad นี่มีคนจะซื้อ iPad แน่เลยใช่ไหมรุ่นล่าสุดตอนนี้เป็นรุ่นอะไร
ไม่รู้ เจนเก้า
เจนเก้าแสดงว่าของครูเจนแปดเพราะครูจะซื้อต่ำลงมาอันหนึ่งทุกทุกครั้งเลยเวลาครูซื้ออุปกรณ์ iPad ไอของ Apple นะคะครูจะไม่ซื้อรุ่นล่าสุดครูจะซื้อรุ่นรองลงมาแสดงว่าของครูเป็นรุ่นต่ำกว่านั้นตอนนั้นมันถูกเงินมีแค่นี้
รัฐบาลไหนแจก iPad ถ้าเจนแปดก็แพง
เท่าไหร่
ก็หมื่นตอนนี้เหรอคะหมื่นสอง
โอ้ตอนครูซื้อหมดทั้งหมดเนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยครูหมดไปสองหมื่นห้าวันนั้นออกมาครูหมดไปสองหมื่นห้าเพราะว่าของครูเป็นตัว Wi-Fi Cellular แล้วก็รวมปากกาด้วยค่าปากกาสามพันกว่าบาทลูกเอ้ย
แม่ผู้ค้าแป้งเนี้ย
ลูกสาวเยี่ยโตกำนี่หุยแม่มันหุยปากกาแปรงใจเย็นๆแล้วแม่ขาหนูชอบเล่นปากกาเนี่ยเท่าไหร่ก่อนแม่ขาหนูอยากเล่นปากกาอยากโอ้หัวอกแม่จะจะตายจะตกกำนี่มันต้องหุยจะได้ไปเตืออ่ะอันนี้เป็นกลับมาเป็นเครื่องคอมเครื่องอะไรนะคอมพิวเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะหน่วยนับเป็นเครื่องเนาะแล้วก็จำนวนนะคะจำนวนเนี่ย <coughs> เราก็ต้องกลับมาดูว่ามันเหลือของวันที่เท่าไหร่บ้างเป็นลักษณะของการเข้าก่อนออกก่อนมันเหลือของวันที่เท่าไหร่บ้างไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะเหลือวันไหนบ้างเนี่ยไหนละเครื่องคอมพิวเตอร์ครู
ด้านบน
อ่ะ
เหลือวันที่หนึ่ง
ยอดคงเหลือเหลือหนึ่งเนาะรับเข้ามาออกสี่ <coughs> เหลือวันไหนบ้างเนี่ยลูกออกสี่สี่ไม่ใช่คงเหลือสี่จ่ายสามแสดงว่านั้นเหลือหนึ่งมกราเหลือหนึ่งเดี๋ยวกันเนอะครูเขียนก่อน
มกราเหลือหนึ่งแล้วก็วันที่
อันนี้มกราเหลือหนึ่ง
สิบเอ็ดเหลือหก
แล้วก็รับเข้ามา
ห้า
ห้าจ่ายออกไปเท่าไหร่
จ่ายออกไป
ออกไปสี่นี้เหลือหนึ่ง
เหลือสอง
อ่าเหลือเหลือสองเหลือสองก็คือเหลือของวันที่หนึ่งกับเหลือของวันที่
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ไม่ใช่สิมันจ่ายสามข้างบนเหลือหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ววันต่อมาเนี่ยมันจ่ายออกไปสี่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าอันนี้หมดอันนี้จะเหลือสอง
สอง
จะต้องเหลือของอันนี้สองแสดงว่าสินค้าห้าชิ้นจะเหลือของวันที่สิบสองกับวันที่ยี่สิบเจ็ดถูกไหมงงก่อน อ่ะงงอ่ะให้ตั้งสติ เหลือยังไงวะเหลือได้ไงวะเอาใหม่เนาะอีกรอบหนึ่งนะคะ <coughs> มันมียอดคงเหลืออยู่เหลืออยู่สี่เนาะ ยอดคงเหลือยกมาเหลืออยู่สี่นะจ่ายออกไป สาม
หนึ่ง
เหลือหนึ่งเหลือของวันที่เท่าไหร่
ของวันที่
เหลือของวันที่หนึ่งเหลืออยู่หนึ่งชิ้นถูกไหมคะทีนี้เนี่ยรับเข้ามาอีกทีวันที่สิบสอง วันที่สิบสองรับเข้ามา เนาะแล้วมีการจ่ายออกไปสี่ชิ้นสี่ชิ้นต้องจ่ายอันไหนออกก่อนต้องจ่ายของวันที่หนึ่งออกก่อน แล้วของวันที่สิบสองจะเหลือเท่าไหร่
สอง
เหลือสอง สามอ่ะสามบวกหนึ่งเป็นสี่เพราะว่ามันขายออกไปสี่ ทันหรอตามทันไหม ทันยังทันแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยสินค้าที่เหลืออยู่ก็คือจะเหลือของวันที่สิบสองกับวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะไปบันทึกลงในรายงาน
เครื่องไฟ
จำนวนเออจำนวนสองกับสามเนาะสองสองเหลือของวันที่เท่าไหร่นะสองสอง
สองวันที่
ของวันที่สิบสองของวันที่สิบสองเราซื้อมาในราคาเครื่องละเท่าไหร่
สามหกห้า
สามหมื่นห้าอ่ะราคารวมเท่าไหร่ก็คูณออกมานะคะต่อไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นสามหมื่นห้าเหมือนกันนะคะคูณออกมาค่ะ อันนี้เจ็ดหมื่น
ไม่ได้เครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขอยู่
นะครูผมได้ออกมาเนี่ย
หนึ่งแสน
เฮ้ยสุเขาเป็นเด็กบัญชีเท่าไหร่นะลูก
จริงๆก็มีแหละมันอยู่ใน
หนึ่งแสนห้าพัน
ตารางอะไรนะ
อ่ะดังนั้นเนี่ยยอดรวมของสองอันนี้นะคะได้เท่าไหร่
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันมันจะต้องไปตรงกับยอด ยอดไหนวะหาก่อนเลื่อนไก่แต่ว่า
ยอดรวมข้างบนสุด
อันนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เครื่องบันทึกเงินสด
ข้างบน
เนี่ยค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วมันจะมียอดคงเหลืออยู่ <coughs> จะตรงกับยอดนี้แหละ ยอดสุดท้าย ยอดสุดท้าย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน พอเข้าใจไหม อ่ะไปต่อนะครูไปต่อนะ ต่อไปอันที่สองเป็นของอะไร ครูว่าเราทำได้แหละลองทำดูไหม เราลองทำในหนังสือไหมพอเรานั่งมองครูเฉยๆหนูงงไง เข้าใจไหมหนูลองทำของหนูที่เป็นในของร้านดารา หนูทำลงในสมุดใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองทำดูค่ะลองลงมือดู
สองจุดสี่
ร้าน ไอ้
สองขีดสี่ร้านดารา
ดารานี่หนูแค่ ทำของ รายรายแรก
สิ่งที่เราทำไปแล้วคือทะเบียนรับทะเบียนจ่ายแล้วก็แยกประเภทถูกไหม
รายจ่าย นอกนั้นหนูทำใน Excel
เอออันนั้นก็กำแล้วเจ้า
ไม่มีมีสับ
จริงๆอันนี้ครูจำเป็นต้องส่งให้เพื่อนไหมเนี่ย ครูจะหยุดแล้วนะ
ก็ขอไหม
ผมข้าทำเลยก็
ครูบันทึกอยู่ใช่ไหม
บันทึกอยู่
ทำอะไรอ่ะ ทำบัตร
ทำเออ
บัตรสินค้า
บัตร บัตรสินค้าแล้วก็
ตอนนี้จะให้ทำบัตรสินค้าแล้วก็รายงานสินค้าคงเหลือ
สอนหน่อยนะ
ของของกี่สีแล้วบอก
ถ้าจบเรื่องนี้
สอน
อันเดียว
แม่แล้ว ร้าน
ข้อเดียวไม่บอก
เจ้าถ้าจบเรื่องนี้นี่ครูจะไปเรื่องอื่นละ
ของทีละหน้าอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อันนี้ตารางมันอันนี้ตารางมันหนูจะดูตารางใช่ไหมเออดูตามนี้เลยก็ได้ค่ะ
คืออะไรนะ
<coughs> เป็นบัตรสินค้า นี่อ่ะ นี่เป็นบัตรสินค้า ไอ้เรื่องพวกนี้ครูไม่ห่วงเพราะว่ามันมันเป็นตารางแล้วเรามาบันทึกมันลงบัญชีเฉยๆอ่ะสิ่งที่ครูห่วงเดี๋ยวมันจะไปมีคำนวณไฟโฟคำนวณถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักอ่ะหนูจำได้กันไหม
อะไรนะคะ
ไฟโฟถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักถัวเฉลี่ยอย่างง่าย weight average เคยได้ยินไหม
ไม่
first in first out
ไม่
เออเอาเกรดคืนอาจารย์แสงดาว อยู่ในบัญชีซื้อขาย
เดี๋ยวน่าจะจำได้ค่ะตอนเจอ
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
วันนี้ยังไม่เจอเลย เพราะฉะนั้น
จูนก่อนวันนี้จูนก่อนวันนี้จูนก่อนครูก็ต้องจูน
ไม่ได้เรียนกับครูอาทิตย์ที่แล้วก็ลืมหมดทุกอย่าง
ใช่เพราะเพราะอะไรอีกอย่างหนึ่งคือเราเจอกันอาทิตย์ละครั้งไง อาทิตย์ละครั้งแล้วสี่คาบครูให้งานเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวก็โวยวายวิชาครูงานเยอะเนี่ย
ลืมหมดทุกอย่างเลย
เพราะจริงงานมันไม่เยอะหรอกถ้าขอข้อคอยนะครับ
ถ้าตั๋วตื่นมาทำนะ ครูหยุดบันทึกแล้วนะ
มันติดอยู่ตรงที่นอน